คุณพูดง่ายๆแบบตรงๆเลยก็คือใน ONE มันไม่มีหมู
ไม่มีหมูแน่นอนครับ
ไม่มีหมู แต่นี่ถามถึงถ้าหมดจากไฟนี้ สมมุติคุณชนะ และก็สมมุติว่าคุณได้โบนัส ไฟต่อไป คุณมองหรือยังครับ
ก็ไฟต์ต่อไปผมก็อย่างที่ทุกคนรู้ๆผมก็บอกไว้แล้วครับว่าผมก็อยากเจอกับ
รถถัง
สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็รถถังถามนิดนึง
ครับ
ไฟเนี้ย คุณรู้ ไฟไอผมคุณรู้ไฟการชกเนี่ย ประมาณกี่วันครับ
น่าจะ2 เดือนได้เดือน2 เดือนเดือนหนึ่งก่อนที่เดนิสจะชก
อ่าฮะ
ใช่ครับ
อ๋อก่อนเดนิสจะชกด้วยเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
เออแล้วพอเนี้ย พอเดนิสชกรู้สึกจะชกกับทางนักมวยอังกฤษอะนะ
ครับเจคอบสมิธ
พอชก ใช่ไหม
ครับ
พอชกกับนักมวยอังกฤษเสร็จปุ๊บรู้สึกว่าเขาชนะปุ๊บเนี่ยเขาพูดคำแรกเลยเขาถามหาคุณก่อนเลย
ถ้าเขาพูดตั้งแต่เขามาไฟต์แรกนะ
ฮะ
ถ้าใครติดตามเขาเขาพูดตั้งแต่เขามาไฟต์แรก
เอาเหรอ
เขาบอกว่าเขาเซ็นสัญญาเข้ามา ONE เนี่ยเขาอยากเจอผมตั้งแต่ไฟต์แรกแล้วก็พอชนะเจคอบอีกเขาพูดอีกนี่คือเป็นครั้งที่สองที่เขาพูด
นี่เป็นครั้งที่สองเขาพูดแล้ว
ใช่ครับผม
แสดงว่าเขามาเนี่ยก็อยากจะมาชกกับคุณ
อยากจะมาเจอผมโดยเฉพาะ
เอางี้ครับผมถามย้อนกลับไปครั้งแรกที่เขาคุยกับคุณเนี่ยเขาพูดถึงคุณเนี่ย คุณรู้สึกยังไง
รู้สึกดีใจครับรู้สึกดีใจทุกคนครับที่อยากเจอผม
อืม
ผมไม่ได้มีอคติอะไรใครเลยแล้วก็เฉยๆมากที่เขาอยากเจอแล้วก็ผมดีใจด้วยซ้ำที่ตัวเองจะได้ชก
แต่ครั้งเนี้ยเขาถามหาคุณเป็นครั้งที่สองแล้วก็ได้เจอจริงๆ ตามที่เขาต้องการตามเขาต้องการเลยตามประสงค์กันเลยแต่ครั้งเนี้ยมันชกในแบบคิกบ็อกซิ่งคุณรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ มันผมคิดว่าโอเคหมดครับไม่ว่าจะคิกบ็อกซิ่งหรือมวยไทยอยู่ที่ว่าโปรโมเตอร์ ประกบแบบสมบูรณ์แบบแบบไหนอย่างเงี้ยครับ
ก็คือชกคิกบ็อกซิ่งก็ได้มวยไทยก็ได้แต่ในความรู้สึกของถังนี่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากจะเจอในแบบไหน
ใช่ครับใช่ครับ ผมได้หมดนะพี่ทั้งคิกบ็อกซิ่งหรือมวยไทยผมได้หมด
อืม อืม ก็ดูเขาก็เหมือน base หรือพื้นเขามาพื้นเขาอะก็คือมวยไทยมาก่อน
ครับก็อย่างผมก็อย่างทุกคนก็รู้อยู่ผมก็ไม่ชอบใช้ศอกใช้เข่า
อืม
ผมมีแต่ชอบใช้หมัด
อืม
เพราะว่าหมัดไม่ว่าจะมวยไทยหรือคิกบ็อกซิ่งมันคือเหมาะกันหมด
อืม ในไฟต์นี้พอหลังจากรู้แล้วว่าคุณจะต้องเจอกับพูลิสเดนิสพูลิสแล้วคุณก็ทำการฟิตซ้อม
ครับผม
เน้นไปที่อะไรครับ
ความเร็วครับเพราะว่าเราต้องทำความเข้าใจคิกบ็อกซิ่ง
อืม
เราจะเล่นมากไม่ได้เราจะเปิดหน้ารับมากก็ไม่ได้เพราะว่าผมชกคิกบ็อกซิ่งใน ONE มาผมเคยชนะ2-1เสียงมาครั้งหนึ่งเพราะว่าผมเปิดหน้ารับ
อื
<laughs> เขาก็เลยคะแนนตรงนั้นมันก็ทำให้ไปหายแต่ผมทุกคนก็รู้ว่าผมชกในแบบสไตล์ผมแต่คะแนนกรรมการเขา
ม
ตรงฉิงอยู่แล้วเขาให้ตามคะแนนที่อาวุธเข้าผมเลยต้องรัดกุมให้มากแล้วก็บางจังหวะอาจจะไม่เล่นมากอย่างเนี้ยครับเพราะว่ามันส่งผลให้กับคะแนนด้วยนะ
คือจะมาเปิดหน้าชก
ใช่
ในแบบที่เราชกมวยไทยไม่ได้
ก็ผมเคยเปิดแล้วครับ
ก็คือไฟต์น่าจะเป็นไฟต์ที่เราต่อยกับไอ
ผมชนะ ไม่ใช่ค้นจีนนะ
ทาเกียป่ะทาเกียป่ะ
ใช่ใช่ตาเกียนั่นแหละผมเปิดหน้าเล่นครับ
ทาเกีย อ่าฮะ
ผมก็ชนะ2-1เสียงครับ
อ่าฮะ
ใช่ครับ
ก็เป็นบทเรียนคุณเลย
เป็นบทเรียนผมก็เลย รัดกุมมากขึ้นครับ
อืม ถ้าพูดถึงในตัวของคูลิสเองเนี่ยในความรู้สึกของคุณเนี่ย จุดแข็งของเขาคืออะไรครับ
จุดแข็งของเขาก็คือความไวครับการเข้าออกของเขาการดักจังหวะสองของเขาคือดีมากๆครับ
อือฮึอือฮึ เหมือนในไฟท์ที่เขาต่อยกับสมิธ
ใช่ครับนั่นแหละคือพอเขารู้ว่าเจคอบสมิธมาในรูปแบบช้าเขาเลยอาศัยจังหวะสองแล้วความการเข้าออกที่รวดเร็ว
อ่าฮะก็คือชนะเพราะลูกนับเลยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> ส่วนหนึ่งก็ลูกนับ
ใช่ลูกเดียวครับลูกเดียว
คุณโดนงี้คุณคิดว่ายังไงคุณคิดว่าทนไหวไหมถ้าเกิดโดนลูกประมาณอย่างนี้กับเขาเนี่ย
แต่วันนั้นผมไม่รู้ว่าเจคอบสมิธโดนแบบ ขนาดถึงขั้นไหนถึงขั้นต้องนับเลยแต่ก็ยังว่าแหละครับเพราะว่าอย่างผมโดนก็เขาก็นับต่อให้ขึ้นเร็วมาขนาดไหนก็มันคือโดนอะไรเงี้ย
อืมอืม
ผมก็ไม่รู้อีก มันก็อยู่ที่กรรมการอีก
อืม
ใช่แล้วก็แต่ก็เราก็เต็มที่ครับ
อืม เป็นไปได้ไหมคุณถ้าคุณจะทำนายว่าไฟท์นี้มันจะจบยังไง
เราไม่สามารถมองดูอนาคตได้แต่ผมเชื่อมั่นว่าในไฟต์นั้นจะสนุกแน่นอนครับ
บอกเราได้ไหมว่าเราจะได้เห็นโบนัสป่ะ
ผมก็อยากได้แบบพี่ขนาดพี่ยังอยากใจให้ผมได้เลยว่า มีเรื่องที่ผมจะไม่อยากได้
ผมก็หวังว่าคุณจะได้แล้วกัน
ได้แน่นอน
คราวนี้หลังจากหมดไฟต์นี้แต่ก็ต้องยอมรับหนึ่งกับไฟต์นี้คือโอเค ปูริสเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะอายุเยอะแล้วก็คือเอาแค่พูดง่ายๆคือชื่อเราอาจจะดีกว่าเขา
ผมคิดว่าผมไม่อยากให้ทุกคนมองอย่างนั้น
อ่าฮะ
ผมไม่อยากให้การต่อยวันเนี่ย มันไม่เหมือนรายการอื่น มันแฟร์ทุกอย่างแล้วมันไม่มีตัวอ่อนแน่นอนผมคิดว่าผมไม่เคยเลยนะที่ว่าผมต่อให้ผมเป็นแชมป์แต่ตัวนี้ตัวอ่อนเขาแม่งเก่งทุกคนทุกคนเก่งหมดเขาสร้างฟอร์มตัวเองมาเพื่อที่จะเข้าอยู่ใน ranking และที่มาเจอแชมป์ได้เนี่ยทุกคนเก่งหมด ผมไม่เคยที่จะแบบประเมินคู่ต่อสู้อ่อนเลย ผมประเมินตัวเองมากกว่า
อืม
เราต้องรับมือเขาให้ได้ในแต่ละไฟต์เราต้องแก้เกมตอบโจทย์ให้ได้ทุกคนนะเก่งหมดครับผม
อืม คือคุณพูดง่ายๆแบบตรงๆเลยก็คือในวันมันไม่มีหมู
ไม่มีหมูแน่นอนครับ
ไม่มีหมู แต่นี่ถามถึงถ้าหมดจากไฟนี้สมมุติคุณชนะและก็สมมุติว่าคุณได้โบนัส ไฟต่อไปคุณมองหรือยังครับ
ก็ไฟต์ต่อไปผมก็อย่างที่ทุกคนรู้ๆผมก็บอกไว้แล้วครับว่าผมก็อยากเจอกับ ทาเครุ
อือฮึ
เพราะว่าผมก็ได้ทำให้แฟนๆทั่วโลกผิดหวังที่ได้ประกบคู่กันแล้ว แล้วก็ไม่ได้ชก ก็เลยแบบเนื่องจากอาการบาดเจ็บผมก็อยากกลับไปต่อสู้กับเขาในไฟต์ประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งครับ
เอาจริงเราไม่ได้คุยเรื่องนี้เลยอันนี้ผมจะถามย้อนกลับไปในไฟท์ที่คุณจะต่อยกับทาเครุอยู่แล้วแล้วก็เกิดต้องถอนอ่ะคุณรู้สึกยังไงครับตอนที่มันถอน
Fail ครับ รู้สึก fail รู้สึกหลายล้านความรู้สึกข้างในแต่บางสิ่งบางอย่างผมก็อาจจะพูดไม่ได้
อือ อ่า
เพราะไม่มีอะไรรู้ดีเท่าผม เพราะว่าผมรู้ดีแต่ผมเลือกที่จะเก็บไว้ดีกว่า ผมพยายามช่วยเหลือทุกฝ่ายให้มันโอเคที่สุด เอาง่ายๆพอผมช่วยเหลือทุกฝ่ายให้โอเคที่สุดก็พอ ผมยอมเป็นผู้ร้ายก็พอแต่เชื่อเถอะครับ
อืม
ว่าสักวันหนึ่งผมจะได้เจอกันแน่นอนแล้วก็ไม่อยากให้แฟนๆผิดหวังแน่นอนครับ
คือคุณกำลังจะบอกว่ามันเจ็บปวดไม่แพ้คนรอดูอ่ะที่ไม่ได้ดูอะนะเจ็บปวดไม่แพ้กันเลย
ใช่ครับผม มันเจ็บปวดแน่นอนครับผมเจ็บปวดมากกว่าพวกคุณอีกครับ
อืมจริงๆดูรู้สึกว่างั้นแต่ครั้งเนี้ยเท่าที่ผมจำได้รู้สึกว่าระหว่างคุณกับทาเครุอ่ะเคยมี เหมือนคุณเคย contact กับทาเครุด้วยก่อนหน้าที่ทาเครุจะเป็นที่รู้จักในไทยด้วย
ก็เคยมีที่เขาจะจัดตั้งแต่เมื่อก่อนนะตั้งแต่ผมชกกับเทนชินเสร็จอะไรเนี่ย
อืม
ก็มีใช่ครับแล้วก็ได้ดูเขาอยู่ตลอดเนี่ยเคยมีกันตลอดกระแสผมกับทาเครุแล้วก็
อืม
ผมตั้งแต่ผมไปชกกับเทนชินก็กระแสญี่ปุ่นก็อยากให้เจอกับทาเครุมาตลอดเนี่ยครับ
ครับ คราวนี้คุณก็คงจะได้ดูเนาะไฟท์ที่แล้วที่ทาเครุต่อยกับซูเปอร์เล็ก
ครับผม
บอกเราหน่อยครับ
สุดยอดทั้งคู่ครับ ก็คือไม่มีคำไหนพูดเท่ากับคำว่าสุดยอดครับแต่ถ้าเป็นผม ก็อยากชกอะอะไรถ้าผมก็อยากเป็นผมมากกว่าอะไรเนี่ยครับ
ก็คืออยากให้เป็นเรามากกว่า
ใช่ครับ
และในไฟท์นั้นเราเห็นจุดเด่นอะไรบางอย่างในตัวทาเครุไหม ถ้าเกิดพูดมา
แน่นอนครับ ตั้งแต่ผมพูดตั้งแต่ต้นจนทุกวันนี้ความเร็วของเขาเป็นผลและการออกหมัดในสไตล์คิกบ็อกซิ่ง
อืม
เขาคือที่สุดแต่การป้องกันตัวของเขาคือจุดอ่อนของเขาคือการป้องกันตัวของเขาแค่นั้นเองครับ
แหมเราก็อยากดูนะ
ใช่ผมก็อยากดูเหมือนกันนะ
คุณพูดมานี่ผมขนลุกเลย
ผมยังอยากดูผมยังอิจฉาพวกพี่นะผมชกแต่ละไฟต์ผมไม่เคยดูตัวเองชกเลยนะ
คุณมาดูย้อนหลังก็ได้
ไม่ได้มันไม่มันพี่ยังดูสดมันเลยผมอยากรู้เหมือนกันว่าความรู้สึกเอ้ยดูมึงชกเนี่ยมันเป็นยังไงวะอะไรเงี้ยใช่ไหมล่ะ
ใช่
นี่ผมยังน้อยใจผมต้องชกเองเนี่ยผมอยากดูบ้างอะไรเงี้ย
ใช่ คุณต้องลองสักครั้งมันจะฟินมาก
ก็ผมอยากลองต้องตายก่อนมันเนี่ยฮะอะไรเนี่ย
<laughs> อ่ะสุดท้ายนี้ฝากบอกอะไรถึงแฟนๆที่รอดูคุณจะเจอกับ ภูริส
ก็ฝากทุกท่านครับก็ เป็นกำลังใจให้กับนักชกไทยผมก็ยังเหมือนเดิมครับอยากให้ทุกคน support มวยไทยเยอะๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับนักชกไทยมากๆให้กำลังใจเขาครับ ขอร้องครับทุกคน เกมกีฬาครับไม่ว่าแพ้ชนะอยากให้ทุกคนให้กำลังใจกันคอมเมนต์ต่างๆนานาเวลานักมวยแพ้ไม่ประสงค์ความสำเร็จของคุณคุณก็คอมเมนต์โจมตีเขาคุณจะเห็นเขาชนะอย่างเดียวไม่ได้เพราะนั้นเขาคือคนไทย เขาเป็นตัวแทนคนไทยอยากให้ทุกคนคอมเมนต์ในรูปแบบให้กำลังใจกันแค่นั้นแหละครับ
ครับขอบคุณครับรถถัง
ครับ